วุ้นเส้นเจอหลานครั้งแรกค่ะ ต้องบอกว่าหลายคนเองกดไลค์คอมเมนต์กันเพียบนะคะ ล่าสุดสาววุ้นเส้นวิริฒิพาเองเจอกับหลานสาวตัวน้อยหญิงน้องเลอา ลูกสาวของแป้งอรจิราค่ะแม่ต้องบอกว่าป้าเนี่ยเขาได้อุ้มหลานครั้งแรกหลังจากที่คุณแม่แป้งเพิ่งจะบินกลับมาจากสิงคโปร์กลับมาเมืองไทย งานนี้วุ้นเส้นเองก็เลยโพสต์รูปภาพคู่อุ้มน้องเลอาแบบรัวๆกันเลยค่ะ โดยมีการโพสต์ภาพผ่านอินสตาแกรมประสาคนเห่อหลาน คุณป้าก็สวย คุณหลานก็หน้าตาน่าชัง น้องเลอาเพิ่งจะไปตัดผมมาด้วย จะเป็นยังไงกับโมเมนต์ช็อตสุดท้ายนี้ก็โดนแซวว่าน้องจะกินนมแล้ว เป็นโมเมนต์ที่น่ารักจริงๆแล้วค่ะ มาติดตามรับชมกันเลยค่ะ